พระวินัยบัญญัติ โดยพระมหาโพธิวงศาจารย์ ทองดีสุระเตโช สังฆาทิเศษสิกขาบทที่สี่ คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใดถูกราคะครอบงำแล้ว มีจิตแปรปรวนแล้ว กล่าวคุณแห่งการบำเรอความใคร่ของตนในสำนักมาตุคาม ด้วยถ้อยคำพาดพิงเมถุนว่าน้องหญิงหญิงใดบำเรอผู้ประพฤติพรหมจรรย์มีศีลมีกัลยาณธรรมเช่นเรา ด้วยธรรมนั้น การบำเรอของหญิงนั้น นั่นเป็นยอดแห่งการบำเรอทั้งหลายเป็นสังฆาทิเศษ เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุมีความกำหนัดอยู่ พูดล่อให้หญิงบำเรอตนด้วยกาม ต้องสังฆาทิเศษ อธิบายความโดยย่อ คำว่า ถูกราคะครอบงำแล้ว หมายถึงมีความกำหนัดมีความเพ่งเล็งมีจิตปฏิพัทธ์ คำว่ามีจิตแปรปรวนแล้ว หมายถึงมีจิตที่กำหนัดแล้ว คำว่ามาตุคาม หมายถึงหญิงมนุษย์ไม่ใช่นางยักษ์ไม่ใช่หญิงเปรตไม่ใช่สัตว์ดิรัจฉานเพศเมีย เป็นหญิงที่รู้เดียงสา สามารถทราบถึงถ้อยคำที่เป็นสุภาษิตทุพภาษิตคำชั่วหยาบและคำสุภาพได้ คำว่าในสำนักมาตุคาม คือในที่ใกล้มาตุคาม ในที่ไม่ห่างมาตุคามได้แก่พูดกับมาตุคาม คำว่าบำเรอ หมายถึงทำให้ยินดียิ่งทำให้รื่นเริงยิ่ง คำว่าด้วยถ้อยคำพาดพิงเมถุนคือ ด้วยถ้อยคำที่เกี่ยวด้วยเมถุนธรรมคือการเสพกาม คำว่าความใคร่ของตน หมายถึงความอยากของตน ความประสงค์ของตนการบำเรอแก่ตน คำว่ามีศีลคือเป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาตเว้นขาดจากอทินนาทานเว้นขาดจากมุสาวาท คำว่าประพฤติพรหมจรรย์คือผู้เว้นขาดจากเมถุนธรรม คำว่ามีกัลยาณธรรม คือเป็นผู้มีธรรมอันงามเพราะมีศีลและประพฤติพรหมจรรย์เช่นนั้น คำว่าด้วยธรรมนั้น หมายถึงด้วยเมถุนธรรม เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้หมายถึงการที่ภิกษุมีความกำหนัดพูดล่อหรือพูดแนะนำหรือพูดชักชวนให้หญิงบำเรอตนด้วยกามอันเกี่ยวเนื่องด้วยเมถุนธรรม ตามที่ตนใคร่ที่ตนปรารถนา อันเป็นประโยชน์แก่ตนทำให้ตนรื่นรมยินดี การกล่าวให้หญิงบำเรอตนด้วยกามลักษณะนี้ ถือว่าเป็นการชักนำหญิงที่มีศรัทธาแต่ไม่รู้ซึ้งให้หลงเชื่อ เป็นการหลอกลวงเป็นการเห็นแก่ตัวของภิกษุ เป็นเหตุให้คิดหมกมุ่นอยู่กับกามารมณ์จนไม่อาจประพฤติพรหมจรรย์ให้สมบูรณ์ได้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ภิกษุฟุ้งซ่าน ปล่อยสติประพฤติเหลาะแหละด้วยการพูดจาไร้ยางอาย ให้สำรวมระวังคำพูดมีความรู้สึกละอายใจที่จะพูดชักชวนให้หญิงบำเรอตนทางกามารมณ์โดยตรงหรือโดยอ้อม ทั้งนี้เพื่อรักษาศักดิ์ศรีของสงฆ์ไว้และเพื่อรักษาพระศาสนาไว้ อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ หนึ่ง ภิกษุผู้กล่าวว่าขอท่านจงบำรุงด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารดังนี้เป็นต้น สอง ภิกษุผู้วิกลจริต สาม ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือผู้เป็นอาธิกัมมิกะได้แก่พระอุทายี วินีตวัตถุ วินีตวัตถุได้แก่เรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลและทรงตัดสินแล้วว่าเป็นอาบัติหรือไม่เป็นอาบัติเช่นเรื่องต่อไปนี้ ภิกษุรูปหนึ่งถูกหญิงหมันผู้อุปถัมภ์ตนอยู่ถามว่า ทำไฉนจึงจะมีบุตรได้ ภิกษุตอบว่า จงถวายทานที่เลิศ นางถามว่าทานที่เลิศคืออย่างไร ภิกษุตอบว่าคือเมถุนธรรม ทรงตัดสินว่าต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้ว ภิกษุรูปหนึ่ง ถูกหญิงผู้อุปถัมภ์ตนอยู่ถามว่า ทำไฉนจึงจะมีโชคดี ภิกษุตอบว่าจงถวายทานที่เลิศนางถามว่าทานที่เลิศคืออะไร ภิกษุตอบว่าคือเมถุนธรรมทรงตัดสินว่าต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้ว ภิกษุรูปหนึ่งถูกหญิงที่คุ้นเคยถามว่า ดิฉันจะอุปถากพระคุณเจ้าด้วยอะไรดีภิกษุตอบว่าจงถวายทานอันเลิศนางถามว่า ทานที่เลิศคืออะไร ภิกษุตอบว่าคือเมถุนธรรม ทรงตัดสินว่าต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้ว ภิกษุรูปหนึ่งถูกหญิงผู้ใจบุญถามว่า ทำไฉนจึงจะได้ไปสู่สุคติ ภิกษุตอบว่า ต้องถวายทานที่เลิศ นางถามว่าทานที่เลิศคืออะไร ภิกษุตอบว่าคือเมถุนธรรม ทรงตัดสินว่าต้องอาบัติสังฆาทิเศษแล้ว สังฆาทิเศษสิกขาบทที่ห้า คำแปลพระบาลีในพุทธบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใดชักสื่อ คือบอกความประสงค์ของชายแก่หญิงก็ดี บอกความประสงค์ของหญิงแก่ชายก็ดี ในความเป็นภรรยาก็ตามในความเป็นชู้ก็ตาม โดยที่สุดบอกแม้แก่หญิงแพทย์สยา อันจะพึงอยู่กันชั่วขณะเป็นสังฆาทิเศษ เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุชักสื่อให้ชายหญิงเป็นผัวเมียกันต้องสังฆาทิเศษ อธิบายความโดยย่อ คำว่าชักสื่อ หมายถึงถูกฝ่ายหญิงวานไปหาฝ่ายชายหรือถูกฝ่ายชายวานไปหาฝ่ายหญิง คือนำความประสงค์ของหญิงหรือชายไปบอกแก่หญิงหรือชายอีกฝ่ายหนึ่ง ว่าต้องการให้ไปเป็นสามีหรือเป็นภรรยา ได้แก่ทำตัวเป็นเถ้าแก่ ชักสื่อให้ชายหญิงได้กัน คำว่าบอกความประสงค์ของชายแก่หญิง หมายถึงแจ้งความปรารถนาของฝ่ายชายแก่ฝ่ายหญิง คำว่าบอกความประสงค์ของหญิงแก่ชาย หมายถึงแจ้งความปรารถนาของฝ่ายหญิงแก่ฝ่ายชาย คำว่าในความเป็นภรรยา คือต้องการให้เป็นภรรยา คำว่าในความเป็นชู้คือต้องการให้เป็นชู้รักคือเป็นสามี คำว่าหญิงแพทย์สยา คือหญิงขายบริการอันจะพึงอยู่ร่วมกันชั่วขณะ ได้แก่หญิงที่เป็นภรรยาชั่วคราว องค์แห่งการชักสื่อ การชักสื่อโดยปกติ ย่อมสำเร็จได้และทำให้ต้องอาบัติตามสิกขาบทนี้ ต้องประกอบด้วยองค์แห่งการชักสื่อสามประการคือ หนึ่ง รับคำของผู้วาน สอง ไปบอกแก่อีกฝ่ายหนึ่ง สาม กลับไปบอกแก่ผู้วาน แต่ในกรณีชักสื่อหรือบอกแก่หญิงแพทย์สยา ย่อมสำเร็จได้โดยองค์สองเท่านั้น เช่นชายวานภิกษุให้ไปบอกหญิงขายบริการ ภิกษุรับคำแล้วไปบอกแก่หญิงบริการนั้นแม้ไม่กลับมาบอกแก่ชายนั้นอีก ความปรารถนาของเขาก็สำเร็จได้แล้ว ดังนั้น การต้องอาบัติสังฆาทิเศษตามสิกขาบทนี้ ย่อมมีได้ด้วยองค์แห่งการชักสื่อสองประการข้างต้นเท่านั้น องค์แห่งอาบัติ ในสิกขาบทนี้ ท่านวางเกณฑ์การตัดสินว่าต้องอาบัติอะไรอย่างไรไว้เป็นหลักดังนี้ หนึ่ง ถ้าเขาวานภิกษุรับคำเป็นอาบัติถุลใจ ไปบอกอีกฝ่ายหนึ่งเป็นสังฆาทิเศษ สอง ถ้าเขามิได้วานภิกษุจัดการเองไปบอกแก่ชายหรือหญิงฝ่ายแรกเป็นถุลใจ ไปบอกแก่ชายหรือหญิงฝ่ายที่สองเป็นสังฆาทิเศษ สาม ผู้วานเป็นเจ้าตัวโดยเป็นชายหรือหญิงก็ตามเป็นมารดาบิดาหรือเป็นผู้ใหญ่ของชายหรือหญิงก็ตาม เมื่อเขาวานภิกษุรับคำไปบอกแก่อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งจะเป็นเจ้าตัวก็ตามเป็นบิดามารดาหรือเป็นผู้ใหญ่ก็ตามเป็นสังฆาทิเศษ กรณีเช่นนี้จะทำเองหรือสั่งให้ผู้อื่นทำแทนตนก็ตามก็ต้องสังฆาทิเศษเหมือนกัน สี่ เขาวานภิกษุหลายรูปทุกรูปรับคำแล้วแต่เวลาไปบอกไปบอกแม้เพียงรูปเดียว ต้องสังฆาทิเศษพร้อมกันทั้งหมด ห้า ภิกษุรูปหนึ่งไม่รู้ ชักโยงสามีภรรยาซึ่งหย่าขาดกันแล้วให้กลับคืนดีกันใหม่ท่านว่าไม่ต้องอาบัติ หก ภิกษุรูปหนึ่งรู้อยู่ว่าโยมบิดากับมารดาหย่าขาดกันแล้ว ถูกบิดาขอร้องให้ไปบอกโยมมารดาให้กลับมาปรนนิบัติตนเหมือนเดิมภิกษุไปบอกตามนั้นเป็นสังฆาทิเศษ เจ็ด สามีภรรยาโกรธกันแล้วแยกกัน ต่างคนต่างอยู่แต่ไม่ได้หย่าขาดกันภิกษุพูดชักโยงให้คืนดีกันไม่ต้องอาบัติ เจตนารมณ์ของสิกขาบทข้อนี้ สิกขาบทนี้หมายถึงการที่ภิกษุประพฤติตัวเป็นผู้ชักสื่อให้ชายหญิงได้อยู่ร่วมกันเป็นสามีภรรยา หรือให้ชายได้เสพสมกับหญิงขายบริการด้วยมีประสงค์จะให้ตนเป็นที่เคารพนับถือเป็นที่ไว้วางใจหรือได้รับยกย่องว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ยอมตัวมาเป็นเถ้าแก่ให้ทำให้มีพวกพ้องบริวารมากขึ้น หรือด้วยวัตถุประสงค์อย่างอื่น ซึ่งการประพฤติอย่างนี้ย่อมไม่เหมาะไม่ควรเพราะย่อมได้รับการตำหนิจากผู้รู้ทั้งหลายก็ได้ว่าผู้เป็นสมณะสละทางโลกแล้ว ต้องเป็นผู้ไม่ขวนขวาย ต้องเป็นผู้ไม่พยายามทำงานเช่นนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อมิให้ภิกษุเข้าไปก้าวก่ายในเรื่องการเป็นอยู่ฉันสามีภรรยาซึ่งเป็นเรื่องทางโลกซึ่งละเอียดอ่อน ต้องการให้เป็นกลาง เพราะการอยู่กันเป็นครอบครัวนั้นเป็นเรื่องของจิตใจเป็นหลัก หากเกิดจากการชักสื่อแต่ไม่สมัครใจ ยอมอยู่ด้วยกันตามคำของผู้ใหญ่ สุดท้ายอาจต้องอย่าขาดกันหรืออยู่ทนทุกข์หวานอมขมกลืนไปด้วยกัน ยิ่งผู้ชักสื่อเป็นภิกษุผู้ใหญ่ที่ตนนับถือหรือเป็นญาติผู้ใหญ่ด้วย เมื่อมาชักสื่อก็ยอมทำตามด้วยเกรงใจ แต่ไม่สมัครใจอยู่ด้วยกันนักหากจำต้องแยกทางกันผู้ชักสื่อก็อาจถูกตำหนิและไม่นับถือกันต่อไป อันหนึ่งเพื่อให้ภิกษุวางตัวเป็นหลักไม่ใช่เป็นคนรับใช้คฤหัสถ์ไม่ใช่เป็นคนเจ้ากี้เจ้าการเที่ยวชักสื่อให้เขาเป็นผัวเมียกัน ไม่ใช่เป็นคนไกลเกลี่ยให้เขาคืนดีกันอีกเมื่อเขาตกลงอย่าขาดกันไปแล้วเป็นต้น เพราะการทำเช่นนั้นย่อมทำให้เกิดผลเสียตามมา แม้จะมีข้อดีบ้างได้รับความสำเร็จในทางดีบ้าง แต่ก็ทำให้เสียเวลาเสียโอกาสในการประพฤติพรหมจรรย์จึงทรงบัญญัติห้ามไว้ อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ หนึ่ง ภิกษุผู้ไปด้วยกรณียกิจของสงฆ์ก็ดีของเจดีย์ก็ดีของภิกษุผู้อาพาธก็ดี เช่นในวัดมีงานก่อสร้างอยู่หรือมีงานซ่อมเจดีย์อยู่ อุบาสกวานภิกษุไปยังสำนักอุบาสิกาหรืออุบาสิกาวานภิกษุไปยังสำนักอุบาสก เพื่อขออาหารหรือค่าแรงสำหรับคนงานในกิจนั้น เมื่อภิกษุไปด้วยกรณียะของสงฆ์เช่นนั้นไม่ต้องอาบัติ หรือได้รับการขอร้องวานไปเพื่อต้องการยาสำหรับภิกษุอาพาธก็เช่นกัน สอง ภิกษุผู้วิกลจริต สาม ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือผู้เป็นอาธิกรรมิกะได้แก่พระอุทายี วินีตวัตถุ วินีตวัตถุได้แก่เรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล และทรงตัดสินแล้วว่าเป็นอาบัติหรือไม่เป็นอาบัติเช่นเรื่องต่อไปนี้ ภิกษุรูปหนึ่ง ถูกชายคนหนึ่งวานให้ไปบอกหญิงคนชื่อนี้ว่า ต้องการนางมาเป็นคู่ครอง ภิกษุรับคำวานแล้วไปถามหาหญิงคนชื่อนั้นว่าอยู่ที่ไหน ทราบว่านางได้ตายไปแล้ว ทรงตัดสินว่าไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแต่ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุรูปหนึ่งถูกชายคนหนึ่งวานให้ไปบอกหญิงชื่อนี้ว่าอย่างนี้ ภิกษุนั้นรับคำแล้วไปหาหญิงชื่อนั้นได้ทราบว่านางย้ายบ้านไปแล้ว ทรงตัดสินว่าไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแต่ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุรูปหนึ่งชักโยงหญิงคนหนึ่ง ซึ่งทะเลาะกับสามีแล้วกลับไปอยู่ที่บ้านมารดา ให้กลับมาคืนดีกับสามี ทรงตัดสินว่าไม่ต้องอาบัติอะไรเพราะเขายังมิได้หย่าขาดกัน